เขามั่นใจว่าคุณคือคนที่ใช่ เขาคือใครขออภัยบอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อย คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ The Chariot พลังงานของคนราศีกรกฎ คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สองถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ The Hierophant นะคะ พลังงานของคนราศีพฤษภ แล้วก็ Strength พลังงานของคนราศีสิงห์ มีพลังงานของคนธาตุน้ำนะคะ คนราศีพฤษภ ราศีสิงห์ พลังงานสวยมากๆเนาะ อ่อนโยนจริงใจ เซนซิทีฟ ใจเย็น มีเหตุผล ประนีประนอม มีความอบอุ่น มีความเข้มแข็งนะคะ เป็นคนที่ อยู่ด้วยแล้วสบายใจ รู้สึกปลอดภัย พูดคุยด้วยได้ทุกเรื่อง แล้วก็เป็นคนที่เป็นผู้ฟังที่ดี รับฟังเก่ง แก้ไขปัญหา เป็นคนที่อยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นคนที่มีประสบการณ์ชีวิตผ่านหลายเรื่องราวมานะคะ เป็นคนที่รับมือแล้วก็ปรับตัวได้กับทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ปัญหาที่เข้ามาไม่เคยที่จะเกินกว่าความสามารถที่คุณจะรับไว้ได้นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นพลังงานของคนที่ไม่ว่าจะอยู่กับใคร คนที่อยู่ด้วย คนที่ได้รู้จักก็รู้สึกสบายใจ รู้สึกปลอดภัยอยู่แล้วในพลังงานของคุณนะคะ เรามาดูกันว่าใครนะคะที่มั่นใจว่าคุณคือคนที่ใช่ของเขา ขอพลังงานของเขาหน่อย ใครคือคนที่มั่นใจว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะของเขา เขาคือใคร สิบดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุมเจ็ดไม้ พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู The Devil นะคะ พลังงานของคนราศีมังกร The High Priestess พลังงานของคนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกสองไม้ พลังงานของคนธาตุไฟ มีพลังงานของคนธาตุลมคนธาตุไฟ ราศีมังกร คนธาตุน้ำ พลังงานแตกต่างกันเลยนะคะ ชีวิตของเขาที่ผ่านมากับชีวิตของคุณที่ผ่านมา มีความแตกต่างกันแบบสิ้นเชิงมากๆ เป็นคนเจ้าเล่ห์ เป็นคนที่ไม่ไว้ใจใคร เป็นคนที่หวั่นไหว เซนซิทีฟ คิดมาก คิดเยอะ ชีวิตผ่านหลายเรื่องราวนะคะ ประสบการณ์ชีวิตของคุณนะคะ เหมือนผ่านอะไรมาเยอะแยะจนสามารถที่จะแยกแยะรับมือกับทุกสิ่งทุกอย่างได้ แต่พอเทียบกับประสบการณ์ชีวิตของเขา ชีวิตของคุณดูดีมากๆเลยนั่นเองนะคะ เขาต้องต่อสู้ดิ้นรนฝ่าฟันอะไรมาแบบ หลายสิ่งหลายอย่างแล้วก็ มีพลังงานของความลำพัง คนเดียวโดดเดี่ยวต่อสู้มาแบบไม่ค่อยมีใครเคียงข้างสักเท่าไหร่ พลังงานของคุณเหมือนมีคนรอบข้างคนรอบตัวให้การช่วยเหลือให้การสนับสนุนนะคะ แต่ของเขาเหมือนสู้มาตามลำพัง แล้วก็พบเจอความผิดหวังความเสียใจการหลอกลวงนะคะ กว่าจะเข้มแข็งมาได้ต้องมีทั้งเล่ห์กล มีทั้งกลอุบาย มีทั้งเล่ห์เหลี่ยมนะคะ ถึงจะผ่านมาได้จนถึงในทุกวันนี้นั่นเองนะคะ เป็นพลังงานของคนที่ไม่ไว้ใจใคร เพราะไว้ใจใครไม่ได้เลยนั่นเองนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าทำไมเขาถึงคิดว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ ทำไมเขาถึงมั่นใจว่าคุณคือคนที่ใช่ในใจเขา คนที่เขาสามารถไว้ใจวางใจได้นะคะ อะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่นะคะ เต็มที่นะคะ เป็นคนที่จริงจัง เป็นคนที่ตั้งใจ เป็นคนที่ทุ่มเทนะคะ อ่อนโยนจริงใจ พูดเพราะอัธยาศัยดี รับฟังเขา ให้คำแนะนำ ให้คำปรึกษาเขา อยู่ด้วยแล้วเขารู้สึกสบายใจ คำพูดที่คุณพูด กำลังใจที่คุณให้นะคะ ทั้งการกระทำ ทั้งคำพูดของคุณทำให้เขารู้สึกสบายใจ นอกจากจะฟังรื่นหูแล้วนะคะ ยังรู้สึกสบายใจ รู้สึกปลอดภัยด้วยนั่นเองนะคะ สี่ดาบนะคะ ความนิ่งเงียบ การเงียบงัน การรอคอยนะคะ ระยะเวลาที่ได้รู้จักกัน ช่วงเวลาในการเปิดใจคุณก็ใช้เวลาพอสมควรเหมือนกันนั่นเองนะคะ ความหนักแน่น ความมั่นคง การมีกันและกันไม่ปล่อยมือจากกัน ไม่ว่าจะพบเจอกับอะไร คุณไม่เคยปล่อยมือจากเขา คุณอยู่เคียงข้างเขา ให้กำลังใจเขานั่นเองนะคะ นอกจากจะรู้จักกันมานาน ใช้เวลาในการเรียนรู้ ใช้ในเวลาในการที่จะเปิดใจเขานะคะ คุณยังคงเป็นคนที่คงมั่น มั่นคง จริงจัง จริงใจ คอยให้กำลังใจและเต็มที่กับเขามากๆนั่นเองนะคะ เป็นคนที่ชัดเจน เป็นคนที่ยุติธรรม แฟร์ๆ แล้วก็เป็นคนที่ต่อหน้าลับหลังเหมือนกัน ไม่ว่าจะพูดกี่ครั้ง คำพูดของคุณก็ยังคงเดิม เป็นคนที่เชื่อใจได้ ไว้ใจได้ มั่นใจได้ วางใจได้นั่นเองนะคะ เลยทำให้เขารู้สึกว่าคุณคือคนที่ใช่ คนที่เขาจะสามารถฝากตัวฝากใจฝากชีวิต หรือว่าวางชีวิตของเขาไว้ให้กับคุณได้นั่นเอง หากว่าคุณคบคุณคุยกับใคร คุณรักใคร คุณรู้สึกรักเขามากๆ คุณจริงจังกับเขามากๆนะคะ คุณอยากปกป้อง อยากดูแลเขา อยากเทคแคร์เขา อยากให้เขารู้สึก ว่าเขามีความสุขในชีวิตของเขา เขาสามารถวางใจไว้ใจคุณได้ แล้วคุณก็รู้ว่าก่อนหน้านี้เขาพบเจอเรื่องราวแย่ๆอะไรมาบ้าง เป็นคนที่ไม่เปิดโอกาสให้ใคร ไม่ไว้ใจใครนะคะ เป็นคนที่อาจจะดูเทาๆด้วยก่อนหน้าที่จะมาพบมาเจอกับคุณ เพราะว่าสิ่งที่เขาได้พบเจอมาก่อนหน้านี้ แล้วคุณอยากดูแลอยากปกป้องอยาก take care เขา เขานั่นเองนะคะ คือคนที่มั่นใจว่าคุณคือคนที่ใช่ คนที่เขาสามารถไว้ใจวางใจฝากชีวิตไว้ได้ สิ่งที่คุณเป็นสิ่งที่คุณทำ สิ่งที่คุณพิสูจน์ให้กับเขา คือสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกมั่นใจ รู้สึกรัก รู้สึกสบายใจที่มีคุณอยู่ในชีวิตของเขา เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเขาที่เข้ามาเติมเต็มชีวิตของเขานั่นเองนะคะ